ครับผมหลังจากที่เราสองคนได้รับวัคซีนแอสตราครบสองเข็มแล้วนะครับ เราก็มีแผนไปเที่ยวกัน ห้าวันสี่คืนนะครับสำหรับทริปนี้ก็จะไปลองรถด้วยนะครับว่ายางยี่สิบเจ็ดนิ้วมันจะขึ้นเขาไหวไหมนะครับ สำหรับเส้นทางที่เราใช้เดินทางนะครับก็จะประมาณ สองพันห้าร้อย กิโลนะครับตามภาพเลย แล้วจุดแรกเราจะไปนอนบนรถบนผาหัวสิงห์นะครับสำหรับคลิปนี้แหละครับผมก็เชิญติดตามรับชมได้เลยครับ ไปเลย ตอนนี้ถึงปตท.โพนพิสัยนะครับ ก็จะแวะเช็คลมรถก่อนออกเดินทาง
เห็นเขาใช่ไหม เก็บแป้งออกไม่อยากเห็นแป้ง
นี่ใช่ไหมทางที่เขาว่าสวยๆอ่ะ โอ้โห ยังไม่ถึงเชียงใหม่เลย
โอ้ เจ๊
ร้านหมูกระทะที่ที่ไหนวะ
ลมเก่า
กกกระทอน
ค่ะ
ใช่ไหม
กุกกระทอนลมเก่า
<laughs> ก็ จอดซื้อ หมูกระทะก่อน เดี๋ยวจะไปกินข้างบนในผาหัวสิงห์นะครับ เอาไว้นี่ก็ได้ อีกกี่กิโลอะ
อีกยี่สิบกิโลแต่อีกสองกิโลเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสามสามหนึ่ง
ครับผมตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นภูทับเบิกนะครับ
ไทยชอบตีน
ถนนเปียกนะครับ ตอนนี้ฝนตกแต่ก็ไม่แรงเท่าไหร่ แต่ทางข้างหน้านี่ชันมากเลย แล้วก็โค้งหักศอกด้วย
วิ่งรถไม่ได้หรอก อันนี้ก็วิ่งไม่ได้เหมือนกัน ไม่กล้าแซง
ไม่กล้าขึ้น <laughs> ไม่กล้าขึ้นไม่กล้าแซง
มันไม่มีทางตรงเลยอ่ะ ขี่ตามตูดกันไปนะ หาจังหวะดีๆแซง ขี่มาเมื่อเช้าโคตรร้อน
ไม่ใช่เมื่อเช้าหรอกห่างจากนี้ประมาณ
เออ ลงไปซื้อเนื้อย่าง
หนึ่งกิโล ร้อนมากคือขึ้นมาในเขตนี้คือแบบ
ผมก็สำหรับเสียงติดติดติดนะครับมันจะมาจาก
มีฝนตกนิดหน่อยแล้วก็อากาศเย็น
ใช่
ไอตัวเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับ ตัวอยู่หน้ารถนี่แหละ ผมตั้งไว้ สี่พัน รอบนะครับ ผมไม่ชอบขับรถให้มันในเกิน สี่พัน รอบนะส่วนมากนะ แต่อันนี้ขึ้นเขา มันรอบสูงมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ
หมูกระทะหมูกระทะ
หมูกระทะหล่นแล้วเนี่ย
หมูกระทะกิ้งไปประมาณสิบรอบ โค้งรูปตัว เอส นะคะนะคะ
อ้วนกูรำคาญเสียงหมูกระทะมากเลยอ้วน
หมูกระทะคือแบบน่าจะ รวมกันหมดแล้วอะค่ะ
ใช่
อันนี้อยู่ในกลุ่มเราปะ
ไม่ได้อยู่หรอก โอ้เปิดกระจก
ว้าวลมพัดเย็นสบายมาก ฝั่งข้างหน้ามันน่าจะชันนะ
ขี่ไหม
เห็นไหมเห็นไหม ฝึกเบนซ์มันยังรอเลย ส่วนมากคนชำนาญทางเขาจะเปิดกระจกหมดเลยเนาะ
ครับ เอาขึ้นบ่ไป ในอยู่จอย
ครับผมในที่สุดก็เดินทางมาถึง ผาหัวสิงห์นะครับบนยอดภูทับเบิก
น่าจะบรรลุไม่ไหวก็มาลากกัน
เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันงานนี้ <laughs>
ข้างฟอร์ดไหม
เอาได้อยู่
ฮะเหลือที่จอดแค่นี้ที่สุดท้าย
แล้วก็ฝั่งนู้นอีกคันหนึ่งอยู่
ฮะนอกนั้นก็รถเต็มละ โอเค อันนี้ก็กางฝ่ายฉีดจองไว้แล้วเดี๋ยวจะยึดสมอนะวันนี้เพราะว่าลมมันแรง ร้อนไหมวะ <laughs> ดูแดดดิ ตอนนี้ก็ที่นอนจะเสร็จแล้ว นี่ครับ แล้วอันนี้เป็นโต๊ะกับ เก้าอี้ ว่าจะนั่งกินเนื้อย่างตรงนี้แหละ นี่โหเมื่อกี้ร้อนมากเลย <laughs> ก็เลยเอาแบต มาต่อนะครับกับไอ้พัดลมสิบสองโวลต์นี่แหละไอ้กล่อง power box ไงที่เคยทำไปในคลิปอะ แล้วพอต่อเสร็จ แดดหมดแล้วก็ฝนตกเมื่อกี้ ตอนนี้ก็เวลา บ่ายสองนะครับบ่ายสองแปดนาที ตอนนี้บรรยากาศ มีหมอก หมอกหนามากเลยนะวัน ตอนขับมาที่ถ่ายไปยังไม่หนาขนาดนี้เลยนะ ดูดิ ปิดไม่เป็น ดูดิถุงเล็กนิดเดียวมันใส่มาได้ไง ถ้าออกแล้วกลัวทำไม่เป็น ร้อน โอ้โห เฮ้ยฝนสาดแล้ว <laughs> ดูดิเปียกหลังโลก
ยืนกินยืนกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาซ่อนก่อน อ๋อ ไม่เป็นไรยืนกินเอาก็ได้ ดูสภาพครับ ฝนตกแรงมากเลย อันนี้เข้ามาในรถละ กินยังไม่เสร็จเลย ดูดูผมจะเปิดความพังพินาศให้ดู นี่ไงเห็นไหม เห็นข้างนอกไหม โอ้ยสภาพ
Two thousand years later.
ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะครับ มาต่อรอบสองกัน รอบแรกยังกินไม่อิ่มเลย
ครับไปป้องกัน เพราะตังสี่ร้อยเขานี่แหละถ้าเขาไม่ซื้อตัวเองก็ไม่ให้ซื้อ
ลงรถมาแต่ละที
หนาวไหม
หนาว หนาวมาก สัมผัสอากาศหนาวครั้งแรกในรอบปี เฮ้ย เออ ในรอบปี เดินไปเหรอ ล็อก
ใช่ พรุ่งนี้เช้าค่อยไป
เหนื่อย
ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ เก็บไอ้กล่องขึ้นหลังคารถแล้ว กลัว ตอนเย็นมันลมแรงอะ ตีห้าสี่สิบเก้า เช้าแล้ว ครับผมตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วตอนหกโมงสิบเจ็ดนะครับ ก็จะหมอกไม่ค่อยหนาไม่ปกคลุมเท่าไหร่ แต่ก็โอเคครับบรรยากาศ เมื่อคืนหนาวมากเลย หนาวแล้วก็ลมแรงมากดีนะที่เรานอนในรถ ก็เสียงลมกระทบเต็นท์คือแบบเสียงดังมากเมื่อคืน โอเคไปต่อกันเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับไปแล้ว